ครับก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ มาเก็บไข่เชื้อนะครับ ยามเย็นๆกันนะครับ ถือว่ามืดแล้วครับ วันนี้หกโมงกว่าละ นี่นะครับ นี่จะเป็น <coughs> นี่จะเป็นไก่ไข่นะครับ โรสแดงนะครับ ไอ้ที่เห็นตัวผู้นะครับ เป็นแผลแบบนี้นี่ก็คือตีกันนะครับ นี่ครับ ที่ทุกท่านเห็นนะครับ ฝั่งไหนจะเป็นไข่เชื้อไก่งวงนะครับ อันนี้จะเป็นไก่งวงนะครับ ฝั่งทางนี้อาจจะมองไม่เห็นแล้วครับ มันมืด นี่นะครับ นี่จะเป็นไก่งวงนะครับ มีหลายสายพันธุ์เลยครับ อันนี้จะเป็น Small White American Blonde นะครับ รวมกันอยู่นะครับ ครับเราก็จะมาเก็บไข่เชื้อกันนะครับ อาหารเราก็ให้ไปแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ของน้องๆนะครับ วันนี้นะครับ ที่เราต้องเก็บกัน นี่ครับ โรสแดงนะครับอเมริกา ไข่เชื้อนี้จะสีจะไม่เข้มนะครับ ไข่เชื้อพวกไข่เชื้อรสแดงนะครับ สีจะออกเหมือนไก่บ้านเลยนะครับ อันนี้เราก็จะไปฟักแล้วก็ ส่วนหนึ่งฟักแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะส่งให้ลูกค้านะครับ ผมก็ลืมนับเลยได้กี่ฟองแล้ว สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง วันนี้ก็ได้สิบสองนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเขาไข่มาใบหนึ่ง นี่ครับ รังไข่ที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ใช้ไม้นะครับ ตีเป็นคานยกสูงขึ้นมา แล้วก็ใช้ถัง สิบแปด ลิตรนะครับ แล้วก็ยึดน็อต แล้วก็หรือว่าตอกตะปูไว้นะครับ ส่วนอาหารก็จะใช้เป็นอาหารไก่ไข่นะครับ ให้ไก่ไข่ล้วนเลยนะครับ อาหารไก่ไข่ผมใช้แบบเป็นเม็ดละเอียดนะครับ ที่ให้น้องๆกินนะครับ ครับ ก็เพิ่งให้ไปเมื่อเย็นแล้วครับ นี่ยังเหลืออยู่นะครับ เพิ่งเลิกงานมาแล้วผมก็ให้นะครับ นี่ครับ ไข่เชื้อโรสแดงนะครับ ก็จะมีตัวเมียอยู่ประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ ประมาณสิบสอง สิบสองตัวนะครับ ประมาณสิบสอง สิบสามตัวนะ ผมจำไม่ได้ละ นี่นะครับ เราก็จะมีไข่เชื้อรสแดงอเมริกาแบ่งให้ทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าสมาชิกท่านใดสนใจไข่เชื้อก็ติดต่อเดชาฟาร์มได้นะครับ หรือลูกไก่ผมก็มีจำหน่ายนะครับ แต่ต้องรอนิดนึงนะครับ อาจจะไม่เพียงพอด้วยนะครับ เพราะว่ามีไข่เชื้อแล้วก็ลูกไก่ ครับ ก็ฝากติดตามเดชาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เลี้ยงนะครับ พื้นที่เลี้ยงของน้องๆกันนะครับ ก็จะโล่งกว้างครับ ผมก็จะยึดพวกเป็นไม้ ข้างๆเป็นสังกะสีนะครับ แล้วก็ส่วนข้างๆก็เป็นสแลมนะครับ ยึดไว้ไม่ให้ ไก่ออก ก็คือมีบริเวณเพียงพอต่อการไข่นะครับ หรือออก กำลังนะครับ อันนี้จะเป็นล้าวนอน อาจจะมืดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับวันอาทิตย์หรือผมหยุดงานผมจะมาถ่ายให้ชมกันนะ อันนี้ก็จะเป็นเล้านอนแล้วก็เล้านอนของเด็กๆกันนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นเล้าไก่เอ้ยจะเป็นเล้าเลี้ยงนกกระทานะครับเล้านี้ นี่ อาจจะมืดแล้วมองไม่เห็นนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจไข่เชื้อก็ติดต่อได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ